ไม่ได้นะ นี่ขนาดสี่โมงเย็นนะครับเนี่ย
จะกลับเยอรมันเมื่อไหร่ สามสี่วัน เดินทางปลอดภัยหวังว่าเยอรมันจะพ้นภัยจาก ราคาแก๊สของรัสเซีย ฐานรากนะครับฐานรากที่เขาขุดดินลงไปเสร็จแล้ว อันนี้พวกเราเห็นหมดเลยฮะอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะที่ที่เป็นรอบๆเนี่ยเขาเรียกอะไรนะอันนี้เห็นหมดแล้วนะ อ่าตีผังไว้นะครับอ่าตีผังไว้นะครับแล้วก็ ตัวที่เป็นแนวนั่นก็คือขุดหลุมลงไปบ้านนี้น่าจะขนาดที่พี่จิตรอยู่ป่ะ อ่าพี่จิตรสวัสดีครับอันนี้เป็นโฟร์แมนเป็นตัวแทนของเจ้าของโครงการนะครับผมมือให้พี่จิตรหน่อยนะสวัสดีครับ พี่จิตรอันนี้บ้านเท่ากับหลังนั้นป่ะ อันนี้ก็คือบ้านเท่ากันแต่ว่ารูปแบบการก่อสร้างจะเป็นคนละแนวนะครับตัวนี้จะเป็น precast ซึ่งณปัจจุบัน precast ยังไม่มาแต่ว่าตัวเดิมที่เขาทำเสร็จไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเสร็จไปหรือยังวะยังนะ
Precast เป็นผนังสำเร็จ
หมายถึงว่าเขาก่อไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะฮะว่า
มาถึงก็วางประกอบปึ้งๆไม่ต้องก่อแบบนี้
เอ่อมันจะเท่ากันก็คือเท่าหลังนั้นนะฮะนี่คือ
เสาไม่ต้อง มันสามารถรองรับรับน้ำหนักได้แทนเสา
ขุดหลุมลงไปประมาณนี้นะฮะนี่กำลังทำฐานรากเนาะ
อ๋อ
ฐานรากน่าจะประมาณสเปคฐานรากนี่กว้างยาวเท่าไหร่ครับพี่จิตร
ก็คือไม่ต้องไม่ไม่ต้องทำเอ็นเลยใช่ไหมก็คือวางได้เลยไม่ต้องทำเอ็น
เราต้องฐานรากต้องมี ฐานรากต้องมี แต่ว่าไม่ต้องก่อ
ขนาดของตึกคือสิบเมตรห้าสิบคูณสิบสองเมตร แล้วก็ footing นี่ขนาด footing เท่าไหร่ อ๋อหกสิบคูณหกสิบพวกเราลองดูหกสิบคูณหกสิบนี่เขาขุดเมตรกว่าอย่างที่อาจารย์เคยขีดให้ดูป่ะ อ่าเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปทำแบบทำอะไรข้างล่างนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่ได้เทลีนเนาะเทยัง ยังนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับยิงระดับลงไปเทลีนอีกทีหนึ่งนะครับขั้นตอนประมาณนี้เนาะนี่คือการวางผังนะครับในการที่เราจะเริ่มต้นนะฮะแต่ตอนที่หาผังในการตอกเข็มเนี่ยบางทีเขาก็ใช้กล้องระดับกล้องเอ่อฉากนะฮะหาหาแนวเสร็จแล้วใช้กล้องยิงระยะเอานะครับแล้วก็ปักพอตอกเข็มเสร็จแต่เวลาที่จะก่อสร้างเนี่ยจะต้องขึ้นลักษณะเหมือนที่พวกเราเห็นเนี่ยนะครับที่ลักษณะนี้นะฮะก็คือการทำผังนะครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไหน
อันไหนครับ
อันนี้คือเข็ม
อันนี้คือหัวเข็มครับเข็มอะไรฮะ เข็มฉัน
เข็ม
ฮะ
เข็มไอ
อ่าเข็มฉัน
เข็มฉัน เข็มฉัน
ไอก็แปลว่าอะไรอ่ะ โอเค เข็มลงรถนะครับก็ที่ คนละตัวกันอยู่ใกล้กันครับผม นี่คนคุมงานงานคุมงาน เป็นเข็มเข็มเข็มเดียวนะครับผมแต่ว่าอยู่ใกล้โรงรถนะครับ เพราะเราเห็นภาพออกไหมว่ารถจอดอยู่ตรงไหน
สวยไหมพี่ สวยเนาะ
สวยก่อนที่ดูมานะถ้าเป็นแบบบ้านเดี่ยวแบบนี้สวย
อ๋อ จริงๆผมเล็งแบบแบบนี้ไว้ <laughs> ผมชอบ
ดูประณีตนะ
ฮะ
งานประณีต
ใช่ อ่ะเข้าไปดูข้างในไหม เชิญ let's go มา อิฐมวลเบานี่ โยนลงน้ำนี่จมนะฮะไอ้ไม่จมนะฮะลอยเลยนะครับ อาจจะเป็นระเบียงบ้านนะครับอ่าเชิญฮะ ขออนุญาตช่างนะครับ ขออนุญาตช่างนะครับแป๊บนึง มีที่ไหนที่ติดตะแกรงโครงไก่ไหมยังไม่ได้ใส่ใช่ปะ มีมีไหมตะแกรงโครงไก่มีอยู่เนาะ
มีครับมีครับมีแต่ทีหลังครับ
แต่ที่หลังเนาะ อ่าพวกเรางานจะคืบหน้ามากกว่าที่เราดูเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ
นี่เขาเดินไฟแล้ว
เอ่อเชิญนะฮะเดินแล้วครับผมอันนี้คือการ ขั้นตอน step ของมันหลังจากที่โครงสร้างแล้วเราก็ทำหลังคามุงหลังคาแล้วก็ก่ออิฐนะฮะเราจะก่ออิฐนะครับผม
อันนี้ส่งกี่เมตรอาจารย์
สูงกี่เมตรช่าง อ่าสูงกี่เมตร ครับ จากคานขึ้นถึงคาน สามเมตรยี่สิบใช่ป่ะ สามเมตรซาวครับ สูงประมาณสามเมตรยี่สิบนะครับข้างในเย็นไว้อยู่ได้ไหมให้ <laughs> ข้างนอก อิฐตัวนี้มันจะเย็นกว่าอิฐมอญนะข้อดีอีกตัวหนึ่งคือมันจะเย็นกว่าอิฐมอญนะฮะเพราะเรารู้สึกเย็นไหม
เย่
เออเย็นเนาะ อย่างเมื่อกี้เราไปยืนก็ค่อนข้างร้อนนะฮะ อ่า ขั้นตอนนะอาจารย์อาจารย์ดูดูนี่ฮะเมื่อกี้ที่ที่เราไปดูบ้านหลังโน้นเขายังมีการเข้าแบบยังไม่ได้เท หรือเทแล้วแต่เขายังไม่ได้แกะแบบถ้าแกะแบบออกแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะนั่นคือการทับหลังนะครับ เหล็กตัวนั้นที่เขาเสียบเอ๊ะใส่อีพ็อกซี่ไหมท่าน อ่าเขาจะใส่อีพ็อกซี่เราไปดูนี่ฮะว่าเหล็กที่เวลาเขาเสียบอีพ็อกซี่มันจะมีร่องรอยอยู่ไอ้เหล็กตรงนู้นน่ะเหล็กตรงนั้นไปถ่ายรูปให้หน่อยดิไอ้สามเส้นที่มันเสียบคานอยู่ห้อยลงมา อ่าใส่ส่งเข้าไปในกลุ่มนะส่งเข้าไปในกลุ่มนะฮะอ่าเห็นไหมฮะใส่อีพ็อกซี่ไหม อ๋อเชื่อมเลยเหรอ สกัดเชื่อมเหล็กเหรอช่าง อ่ามันทำได้หลากหลายนะฮะพวกเราจะเห็นเนี่ย สกเสียบ เสียบเฉียงและหักก็ได้เสียบ ใส่อีพ็อกซี่ก็ได้หรือว่าสกัดเหล็กเชื่อมเหล็กก็ได้แต่อันนี้ยิ่งชัวร์เลยนะฮะเชื่อมเหล็กนี่ยิ่งชัวร์เลยนะ เพราะเวลาที่เราก่ออิฐอัดขึ้นไปแล้วเราก็เอาปูนยัดเข้าไปก็แข็งแรงเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนมันเนาะขั้นตอนมันนะฮะเชิญนะฮะพวกเราข้างในเลยครับผม อ่าถ้าค่าอิฐจะแพงกว่าอิฐแดงครับผมแต่ว่าค่าแรงเอ่อใกล้เคียงกันแต่ว่าสำคัญคือมันทำได้เร็ว คุณก็ดูว่าเราก่อวางอิฐ อิฐมวลเบาก้อนหนึ่งเท่ากับเราก่ออิฐแดงเมื่อกี้ที่เราเห็นไม่ต่ำกว่าเกือบห้าหกก้อนนึกออกปะช่างจะต้องยกหนึ่งครั้งกับยกหกครั้งเนี่ยมันก็จะต่างกัน แล้วปูนก็ใช้น้อยมากที่นี่เขาจะเป็นปูนที่ก่ออิฐมวลเบาเนี่ย
ปูนกาว
อ่าไม่ฮะมันอันปูนปูนอิฐมวลเบาเนี่ยอ่าโอเคอันนี้ใช้ใช้วิธีเชื่อมเอาเนาะ อันนี้เขาสกัดเหล็กและเชื่อมเอานะครับ
อันนี้เชื่อมใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ได้ใช้อีพ็อกซี่ครับ อ่า
อีพ็อกซี่คือกาว
มาช่างหนีแล้วเหรอ
ประมาณนั้นครับ
เสร็จแล้วเหรอท่ออะไรนี่ช่าง อันนี้เราเป็นช่างไฟหรือช่าง อ๋อเป็นช่างไฟเนาะที่เหลือช่างนี้เขาจะทำต่อใช่ป่ะอ่าโอเคผมไม่ได้มาไล่ช่างนะ อันนี้คือการจับเฟี้ยมนะฮะนี่คือการจับเฟี้ยมนะฮะ ขั้นตอนตัวนี้เขาจะยาวมากกว่าหลังที่เราเห็นเมื่อกี้เพราะหลังจากที่เขาก่ออิฐเสร็จเนี่ยเขาจะมีการผ่าผนัง เราเห็นเขาผ่าผนังไหมผ่าผนังเสร็จแล้วเขาก็จะ ฝังท่อนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าท่อไฟนะครับผม แล้วแต่ละจุดตัวนั้นมันเป็นจอยที่เขามีการตัดต่อนะฮะท่อไฟแยกไปต่างๆขยายไปนะครับเราจะเห็นต่างๆพวกนี้นะฮะตามจุดนี้นะครับนั้นบ้านหลังนี้ช่างไฟเขาเดินได้เรียบร้อยนะต้องชมเขาว่าเขาทำได้โอเคนะครับ ครับ
เฟียงนี่มันมีแบบสำเร็จรูปด้วย
เสียมมีสำเร็จรูปด้วยครับแต่นี้รู้สึกจะฝีมือนะตัวนี้ไม่ไม่ตัวนี้ไม่ได้ใช้เสียมสำเร็จนะครับอันนี้ฝีมือเนาะเออเก่งไว้ช่าง ซื้อตัวดีป่ะ
ยากยากไหมครับยาก
<laughs> อะไรนะ
ยากไหมทำยากไหม
ก็ ถ้าคนไม่เป็นก็ยากครับผมถ้าคนเป็นเขาก็เป็นอาชีพเขาก็แบบแบบแต่ว่าถ้าใครที่ทำเป็นก็ค่าแรงสูงหน่อย อ่าก็ถือว่าเป็นช่างปูนที่ ช่างปูนจะเก่งไม่เก่งอยู่ที่จับเสียมหาแนวหาฉากนี่แหละนะครับแล้วก็ฉาบปูน อ่าแต่ข้าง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 ใน โอเคแล้วก็พวกเราเห็นอะไรไหม งานงานก็ฝีมือนะฮะ
ครับ
อ่าตัวนี้เสียมสำเร็จป่ะ นี่ก็เสียมสำเร็จใช้ไหมช่างอ๋อตัวนี้ใช้มุมนี้ใช้
นั่นไงมุมนู้นนะครับมุมนู้นมุมห้อง
อ่ามุมนั้นใช้นะครับ มุมนี้ใช้ป่ะมุมนี้ไม่ใช้เลยเหรอ
เพราะอันนี้มันต้องมีวงกบประตูด้วยนะ
ใช่อันนี้เป็นประตูครับผม
มันต้องมีวงกบไหม
วงวงกบตรงนี้มันจะเป็นวงกบเอ่อ วงกบสำเร็จรูปนะครับเดี๋ยวนี้ประตูหน้าต่างเออประตูเนี่ยใช้ประตูสำเร็จรูปนะครับไม่ต้องฝัง วงกบทิ้งไว้นะฮะเราสามารถจับเสียมได้ฉากได้แนวได้ดิ่งแล้วก็เอาวงกบมายึด
แปะได้เลย
แปะได้เลยแปะได้เลยแล้วก็ติดประตูเลยนะครับ อ่าทำงานไป อาจจะพวกเราข้างในผมอยากให้พวกเรา เท่าไหร่ว่า เขามีกระบวนการขั้นตอนยังไงนะครับ พวกเราเห็นที่เขาเอาไอ้ตัว แผ่นที่อยู่ข้างๆเสาไหมที่ติดผนังอ่ะ เห็นไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นแหละสองฝั่งนะอ่าอ่าอ่าสองฝั่งนะ นะครับเขาเอาไว้วัตถุประสงค์เพื่ออะไรลองเดาดิเดาเดาเดา อ่าไอ้เนี่ยไอ้เส้นเส้นเนี่ยอยู่ข้างหลังคุณก็มีในข้างเสาเนี่ย
อ่า
อ่า เอ๊ะระวังระวังระวังเหลี่ยมบินนะช่างนะ เออทำระดับฉาบกำแพงไม่ใช่ข้างหลังคุณเจ๊ข้างหลังคุณ อ่าอ่า ทำระดับใช่ฉาบกำแพงเวลาที่เขาลูดลูดไอ้สามเหลี่ยมปื๊ดลงมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตรงเนี้ยเสา เนี่ยเขาจะเนี่ยเวลาเขาฉาบเขาจะจับอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็ลูดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้มันจะ
จะได้ระดับอะไรเงี้ย
ตรงเป๊ะเลยนะฮะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เรียกสามเหลี่ยมนะฮะ ผนังนี่ชั้นเดียวนะนี่เวลาเขาผ่าเพื่อที่จะฝังท่อไฟนะครับนี่คือผ่าเพื่อฝังท่อไฟนะ พอผ่าเสร็จเขาก็จะเอาปูนโปะเข้าไปนะครับเก็บแล้วก็ฉาบทับอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคเนาะงานเขาโอเคไหม อ่างานโอเคนะแต่ก่อนฉาบเขาจะเอาที่อาจารย์บอกพวกเราว่าเป็นตะแกรงกรงไก่เอ๊ะอยู่แถวนี้มีตะแกรงกรงไก่ไหม ยังไม่ได้ซื้อใช่ป่ะ ยังไม่ซื้อเนาะ อ่า ตะแกรงกรงไก่ก็จะเอามาแปะมุมพวกนี้ฮะเขาจะเอามาแปะมุมพวกนี้เสร็จแล้ว
ไม่แตก
เออใช่ไม่ให้มันแตกครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ไอเนี่ยตัวเนี้ย
ก็ตัวจับระดับไงปุ่มปุ่มระดับ
ตัวจับระดับ
จะก็คือให้มันฮะ
ถ้าฉาบแล้วก็ไม่เอาออกเลยใช่ไหม
ไม่ออกครับผมปิดไปเลยครับผม
ก็จะไม่ไม่ไม่โผล่ใช่ไหม
ครับผมก็ไม่โผล่สิฮะให้มันเสมอพอดีเลยครับผม มันก็เหมือนเนี่ยคุณเนี่ยเวลาที่เขาใส่นะ คุณเห็นเห็นหลักฐานไหม เดี๋ยวเวลาใส่เขาฉาบปูนไปมันก็อมไปเลย ปิดไปเลยโอเคไหมครับ โอ้เย็นดี
แดดร่ม
ผมก็หลบมาข้างในแล้วเว้ย อ่าพวกเราข้างบนนี่อากาศดีมาก มีกับข้าวด้วยนะครับเฮ้ย
ร้านจังหวะนี้แหละผมอยากถ่ายรูปอาจารย์
ไหน
ถ่ายรูปอาจารย์ตรงนี้หน่อย
ตรงนี้เหรอ
เออเออมันมีแบบว่าความก่อสร้างนิดนึงอะ
อ๋อ
แต่บอกเมียได้นะว่ามาแล้วนะ
ใช่
โอเค
ของเจ้าอาจารย์
คุณมาจริงใช่ป่ะเนี่ย
มาจริงก็ดี
คุณไม่ได้ตัดต่อให้ฉากข้างหลังเว้ย
<laughs>
ไหวไหม ข้างบนเย็นมากเลยนะครับข้างบนเย็นมากเลยนะฮะ เหล็กแล้วก็ก่อต่อขึ้นไป อาจารย์จะแก้ปัญหางี้กรณีที่เขาไม่ดีไซน์เป็น คานปูนอาจารย์จะแก้ปัญหางี้ประสบการณ์นะ อันนั้นก็อยู่ที่ประสบการณ์ผู้รับเหมาด้วยประสบการณ์ของคนออกแบบด้วยนะครับดังนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้งานมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเพราะว่าความสมบูรณ์ความ complete ของแบบความประสบการณ์คนที่ออกแบบว่าจะแก้ปัญหาอย่างไงประมาณนี้ ทำไมอันนี้ลูกปูนเหรอ อันนะฮะที่เราเรียกเรียกลูกปูนนะครับผม
สองจุดห้าเซนเนาะตัวนี้
อ่านั้นประมาณ สองจุดห้า เซนฮะอ่าเหลื่อมได้นิดๆ สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดอะไรก็ไม่ว่ากัน ครับผมอ่า
มันจะมีเหล็กอย่างนี้
โอ้นี่เขาฮิตมากเลยลูกปูนเนี่ยนะอย่างกับดาราเลยนั่นน่ะ
ไม่ตอนแรกนึกว่ามันใหญ่กว่านี้
อ่ะเหรอให้ดูของจริงนะฮะให้เราสัมผัสของจริงเอากลับบ้านไปด้วยก็ได้เดี๋ยวผมโชว์แจ้งเข้าไป
เอาไว้ห้อยคอ
เขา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 ผลิตยังไงรู้ป่ะวิธีผลิตของเขาก็คือเขาจะตัด พี วี ซี ประมาณเนี้ย นะครับเสร็จแล้วเขาก็ ตัด พี วี ซี แล้ววาง พี วี ซี แล้วเขาก็คนปูนให้เหนียวเหนียวปูนเนี่ยปูนเค็มเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็เอาหยอดลงไปแล้วเขาก็ปาดให้มันเสมอปากพอปาดเสมอปากมันมันหมาดเขาก็เอาลวดเนี่ยทับแล้วก็แหย่ที่ไปพอมันแข็งปั๊บตัวนี้มันก็จะยึดลวดแล้วพอมันหมาดๆหน่อยเขาจะกดเอดึงท่อขึ้นมา วิธีการใครก็ทำได้ครับพวกเราก็ทำเป็นครับ ฮะ
เอาไว้
เอาไว้มัดกับเหล็กไม่ให้มันหนีวิ่งหนีจากเหล็กฮะไม่งั้นถ้าเราไม่มัดไว้มันก็หลุดจากเหล็กที่ผมว่าคุณไปแหย่ไว้อย่างเงี้ย เวลามันบีบมันก็เด้งหลุดไปแต่ถ้าเรามัดไว้มันจะไปไหนอ่ะ อันนี้เรามั่นไว้กับเหล็กครับ
อาจารย์แล้วทำไมมันต้องกลมๆครับเขาไม่ตัดเป็นเหลี่ยมๆให้
อ่าก็ถ้า พี วี ซี มันจะเป็นกลมๆฮะ ได้กลับไปพี่พี่ไปทำสแตนเลสเป็นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมหรือว่าเป็นรูปหัวใจได้หมดครับพี่ รูปหัวใจได้ครับผมคุณบอกเลยว่ามีอยู่เจ้าเดียวที่ทำลูกปูนเป็นรูปหัวใจ
ทำด้วยใจ
ฮะ ฮะ
ก็เขาเอาสะดวกกันที่ท่อ
มันง่ายดีมันใช้งานง่ายแล้วท่อเนี่ยผิวของท่อเนี่ยพี่เวลาคุณถอดเนี่ยถ้าคุณเอาใช้ไม้เนี่ยคุณดึงขึ้นมาปูนคุณก็เละแล้ว
ไม่งั้นเหลี่ยมต้อง
มันมันเขาก็เรียกว่าหาที่ทำตามสภาพหน้างานสิ่งที่มันใช้งานง่ายแล้วก็ได้รูปทรงตามที่เราต้องการ ดีละดีละที่สงสัยคุณจะได้เข้าใจ อ่า
ไม่ใช้เหลี่ยม
โอเค เดี๋ยวส่งเข้า ให้เด้งเลย
แม้แต่ลูกปูนยังคำนึงถึงเนี่ยเป็นก็เรียกว่าเป็นอะไร
ใส่ใจรายละเอียด
เป็นธีมของมันทุกอย่างต้องออกมาเป็นรูปของความรัก จริงเอา
ผมถามไม่ใช่ครับ
โอเค ไปยาวเลยใช่ไหมอ่ะพวกเรามีอะไรถามไหมให้ถามให้เข้าใจว่าอาจารย์มันคืออะไรว่ามันเรียกว่าอะไรทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ถามอาจารย์ก็ไม่รู้จะตอบไงเพราะสอนหมดแล้วในห้อง แต่นี่พามาดูของจริงสอนที่ทำงานจริงให้มันเห็นจริงๆว่าเออมันทำกันยังไงวะ นะครับโอเคไหมไปทำได้ไหม
ได้
ไปดูงานลูกเอ่อผู้รับเหมาได้ไหม
ไปดูได้ทำ
เฮ้ยมันเสียบเหล็กหรือเปล่าวะเฮ้ยมันใส่เหล็กทำทับหลังเสาเอ็นเปล่าดูได้หมดเนาะ
แต่จะเจอผู้รับเหมาทำอย่างขนาดนี้
เออก็แล้วแต่ว่าชะตาอะอะไรนะวาสนาชะตาชีวิตบุญทำมาแค่ไหนนะฮะ ครับ
ตามหลังตรงนี้เราไม่ใส่ยาวไปถึงเสาชนเสา
อ่าโดยหลักแล้วควรจะทำยาวครับผม โดยหลักแล้วควรจะทำยาวครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะถ้าเขาทำข้างล่างเขาทำยาวให้เราแล้ว ครับผม ผมผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะเขาอาจจะเข้าใจว่าที่แรกจะทำแบบให้ยาวสุดเขาเลยไม่ทำทับหลัง พอต่อมาเขาก็เลยลดหน้าต่างลงมาเขาก็เลยคุณเห็นรอยต่อไหม งั้นทุกอย่างมันจะมีเหตุมีผลของมันหมดนะว่าเอ้ยทำไมกูทำงี้วะเออประมาณนี้ ใช่ป่ะ อ่าถูกไหม อ่า
อ๋อมีนาเพราะว่าเห็นที่คนที่เขาเขาบอกว่าแก้แบบเยอะเหมือนกันผนังข้างล่างก็
ถูกอ่าบางทีก็ลดประตูลดหน้าต่างมันสูงไปมันเปลืองไอ้ไอ้เอาลดลงมาหน่อยอันนี้เขาลดหน้าต่าง
มันลดตอนก่อสร้างหรือลดทั้งในแบบก่อนครับอาจารย์
อ่าได้หมด คุณสร้างไปสร้างไปคุณไม่พอใจพอก่อมาแล้วมันไม่ถูกคุณถีบเปรี้ยงแล้วผมก็บอกก่อใหม่
แล้วแล้วอย่างสมมติธนาคารประเมินมันไม่เกี่ยวกับแบบใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับผมธนาคารประเมินเนี่ยเอ่ออย่างนี้ผมบอกพวกเราเลยนะถ้าเป็นธนาคารราชการเนี่ย เขาก็ไม่ละเอียดว่าหน้าต่างตรงตามแบบไหมประตูใส่ตามแบบไหมแต่เขาละเอียดในเรื่องของ รูปทรงของบ้านว่ามันใกล้เคียงกับที่ขอไหมพื้นที่กว้างยาวใกล้เคียงกันไหมแต่ถ้าเป็นแบงก์เอกชนไม่สนอะไรคุณขอมาขอมีใบอนุญาตของจริงเรื่องของคุณเขาไม่สนเขาก็ให้ตามนั้นเนี่ยนะครับ นี่บอกเลยนะฮะเรื่องแบงก์มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ พวกเราอยู่ไหนอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างก็มี
ข้างล่างก็มีนะครับ
ข้างบนก็ตามมา
อ่า
จำได้หมดแล้ว
จำได้หมดแล้ว ไอ้ไอ้โดโดนี่เขาเรียกอะไร ฮะ บัง
บาง
เว้ยอันแรกก็ผิดแล้ว
ดังดัง
อันแรกก็ผิดแล้ว
เนี่ยดังแล้วเนี่ย
อ่า
ดัง
ดัง
อ่า
จำจากหน้าของพวกเรา
เหรอแล้วรัดก็เรา อันอยู่บนดั้งอ่ะที่เหล็กประกบกันวิ่งยาว
อันนี้อกไก่
ๆอ่า โอเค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 
แล้ว อันนี้จันทันจันทัน อ่าแล้ววิ่งรอบเนี่ยวิ่งรอบทั้งหมดนะคะ
อ่า เป็นอะไรเป็นเส้นอลูมิเนียมเนี่ยเส้นเหล็กชุบสังกะสีเนี่ย
อันสีขาว อัน
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย แล้วก็ขอให้พวกเราได้สมความตั้งใจสมความมุ่งมั่นปรารถนาในการที่จะ ออกไปเพื่อที่จะทำความฝันให้เป็นจริงนะครับขอให้ทุกคนเป็น เศรษฐีอสังหาร้อยล้านพันล้านกันทุกคนนะครับขอบคุณพวกเราทุกคนครับ อ่าโอเค จบแล้วนะครับอ่ะทีนี้ไม่มีอะไรแล้วทีนี้ก็เราก็จะขึ้นรถกลับนะครับใครที่จะแยกย้ายก็แยกย้ายกลับมีอะไรเพิ่มเติมไหม